สัปดาห์นี้มีประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตในไทยถกเถียงกันอย่างรุนแรงมากแล้วก็เป็นข่าวที่สำนักข่าวหลายแห่งรายงาน แล้วก็มีการเจาะลึกเพิ่มเติมก็คือเรื่องที่มี บุคคลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ได้เปิดเผยกับเพจ Drama Addict ว่า สภาพสาธารณูปโภคด้านสาธารณสุขนะครับที่ชายแดนเนี่ยมันเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วเพราะว่ามีคนต่างด้าวนะครับเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลของไทยมากขึ้นนะโดยเฉพาะการทำคลอดนะฮะ บุคคลนี้ก็ได้เปิดเผยว่าคนต่างด้าวนะฮะก็ได้มา ทำคลอดที่โรงพยาบาลไทยซึ่งมีค่าใช้จ่ายบางครั้งค่อนข้างสูงมากนับแสนบาท แล้วก็มาเบียดบังสัดส่วนการรักษาพยาบาลของคนไทยพูดง่ายๆคือมาแย่งคนไทยรักษาในโรงพยาบาลของคนไทยนั่นเอง ทำให้ บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องแบกรับคนป่วยเพิ่มด้วยนะ เก็บเงินไม่ได้ด้วย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับซ้ำเติมระบบสาธารณสุขไทยซึ่งตอนนี้มันแย่อยู่แล้วเนื่องจากรายได้มันก็ไม่มีแถมรายจ่ายก็เพิ่มขึ้น เรื่องนี้ทำให้คนพูดถึงกันมากว่าทำไมประเทศไทยจะต้องแบกรับเรื่องพวกนี้ด้วย ในเมื่อคนไทยก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างถ้วนหน้าทุกคนนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันก็คือว่าเงินที่ไปใช้จ่ายในงบประมาณภาครัฐนะครับรวมถึงด้านสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นภาษีคนไทย ภาษีที่เมืองไทยเนี่ยก็เก็บแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เอาจริงๆแล้วก็เก็บได้บางครั้งไม่ถึงสี่ล้านคนบางครั้งก็สี่ล้านคนหน่อยๆนะครับทำให้มีการเถียงไปประเด็นปลีกย่อยอีกว่าการรับการรักษาพยาบาลในไทยมันก็ไม่แฟร์อยู่แล้วแล้วยังจะต้องมาแบ่งให้คนต่างด้าวทำไมนะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากบางสำนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ ผู้ที่อยู่ในสถานการณ์จริงนะครับก็คือเป็นแพทย์ชายแดนอย่างเช่น สำนักข่าว The Active นะครับของไทย พี บี เอส ก็ไปสัมภาษณ์นายแพทย์ธวัชชัยยิ่งทวีศักดิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยางนะครับที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งในหนึ่งก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ถูกเอ่ยถึงในเพจ Drama Addict นั่นเองนะครับ นายแพทย์ธวัชชัยก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนที่มารักษา ที่โรงพยาบาลชายแดนมีสองกลุ่มนะครับหนึ่งคือคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนะครับประเภทที่สองคือคนที่ข้ามเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน จากข้อมูลสองกลุ่มเนี่ยพบว่าคนจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยข้ามมาคลอดที่โรงพยาบาลท่าสองยางมีเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าคนไทยเนี่ยมีลูกน้อยลงส่วนคนต่างด้าวเนี่ยมีลูกเท่าเดิมดังนั้นไอ้สัดส่วนเนี่ย มันดูเหมือนมากเนี่ยที่จริงแล้วมันเพราะคนไทยมีลูกน้อยลงอย่างไรก็ตามผมก็เห็นว่าปัญหานี้นะครับตัวเลขนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ไปคล้องจองกับปัญหาเลยซะทีเดียวเป็นแต่การบอกว่า สัดส่วนผู้เข้ามารักษาเป็นใครนะมีตัวเลขเท่าไหร่ปัญหาจริงๆคือว่าการไหลเข้ามาของบุคคลภายนอกประเทศนะควรจะได้รับการปฏิบัติรักษาอย่างไรนะครับในภาวะที่สาธารณสุขประเทศไทยไม่ค่อยดีผมจะอธิบายอย่างนี้ครับนะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับซึ่งเดินทางไปทางชายแดนก็ พอสมควร ก็ต้องบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ย ยกเว้นประเทศมาเลเซียแล้วไม่มีประเทศไหนเลยที่สามารถดูแลตัวเองได้ในเรื่องสาธารณสุข ประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่จะต้องข้ามมารักษาที่ประเทศไทยนะครับทางฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือมักจะมีโรงพยาบาลหรือคลินิกเปิดตามแนวชายแดนเพื่อรองรับเพื่อนบ้านเหล่านี้แน่นอนครับไม่ใช่การรักษาฟรี เพราะเป็นคลินิกและโรงพยาบาลก็ต้องมีมาตรการเรียกค่ารักษาพยาบาลด้วยบางคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถที่เบิกจ่ายได้หมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐจากฝั่งนู้นนะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งตะวันตกหรือประเทศเมียนมา ก็เป็นประเทศที่มีสภาวะที่ซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่าอยู่ในภาวะสงครามเมียนมาเนี่ยถือว่าเป็น failed state หรือว่ารัฐที่ล้มไปแล้วบริหารจัดการอะไรแทบไม่ได้เลยรัฐที่อยู่ติดกับประเทศไทยอย่างเช่นรัฐกะเหรี่ยงนะรัฐกะยา ก็แทบจะไม่มีสาธารณสุขอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันรัฐฉานก็ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่ดังนั้นนะครับ ผู้คนในพื้นที่เหล่านี้นะมีประเทศไทยเป็นที่พึ่ง ถ้าอยู่ใกล้ไทยก็จะพยายามข้ามมารักษาที่เมืองไทยนะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับประเทศไทย แม้จะเป็นประเทศที่รวยกว่าประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้แต่เราไม่ใช่ประเทศเศรษฐี เราจะทำอย่างไรเพื่อจะแก้ปัญหานี้นะอย่างแรกก็คือว่าเราจะผลักดันไป ก็ใจไม้ไส้ระกรรมจะเกินไปนะครับพูดอย่างภาษาทางการหน่อยก็คือว่าไม่มีความเป็นมนุษยธรรมนะการกระทำเช่นนั้นจะทำให้ประเทศไทยถูกต่อว่าในเวทีโลกได้นะครับแล้วก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษยชาติทุกคนนะครับไม่ได้อยู่ในพรมแดนประเทศไหนก็ตามควรจะได้รับเท่ากันนะอย่างน้อยก็ได้รับการรักษาพยาบาลพื้นฐานนะครับเรื่องคลอดลูกนี่อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับแต่การรักษาพยาบาลโรคพื้นฐานเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าถึงได้กันนะเราต้องยอมรับจุดหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในสถานะที่เลือกไม่ได้เพราะเพื่อนบ้านรอบเราเนี่ยจนหมดทุกประเทศดูแลตัวเองไม่ได้ถ้าเราพอจะดูแลได้เราก็ดูแลนะครับโรงพยาบาลตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเห็นก็พยายามช่วยเหลือตามหลักนะมนุษยธรรมแต่ถ้าจะให้ทำอย่างชาวเน็ตซึ่งบอกว่าเราไม่ควรจะแบกอีกต่อไปคนไทยก็ต้องดูแลกันเองคนไทยจะต้องมีความเป็นชาตินิยมแน่นอนครับผมสนับสนุนเรื่องชาตินิยมอย่างมากด้วยเพียงแต่ว่าชาตินิยมจะต้องมีคุณภาพนะครับการละเลยนะมนุษยธรรมนะเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ควรทำดังนั้นปัญหานี้จะแก้ยังไงแน่นอนครับมันจะต้องโยนไปที่รัฐบาล รัฐบาลเนี่ยนะครับดูเหมือนจะปล่อยปละละเลยเรื่องนี้พอสมควรนะปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งก็คือว่า ภาษีประชาชนที่รัฐบาลเก็บไป ได้ใช้คุ้มหรือยัง นะในสายตาประชาชนดูแล้วว่าไม่คุ้ม อย่างหนึ่งก็คือการเก็บภาษีบุคคลธรรมดาได้ครอบคลุมหรือยังนะในในช่วงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเรื่องนี้มากขึ้นผมจะยกตัวอย่างประเทศอิตาลีนะครับประเทศอิตาลีเนี่ยนะ มีปัญหาผู้อพยพต่างด้าวรุนแรงที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรปเพราะอิตาลีเนี่ยครับมี ติดอยู่กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้กับทวีปแอฟริกาเป็นจุดที่คนแอฟริกันนะครับแอฟริกาเหนือซึ่งเป็นคนอาหรับนะฮะเรียกง่ายๆเลยแล้วก็คนแอฟริกันผิวสีผิวดำเนี่ย แห่กันเข้ามาที่อิตาลีดังนั้นอิตาลีจึงเต็มไปด้วยผู้อพยพคล้ายๆกับประเทศไทยเรานะครับต้องเป็นนางแบบเหมือนกันแต่เป็นนางแบบของยุโรปนะครับอิตาลีทำยังไงอิตาลีเนี่ยนะครับมีทั้งรัฐบาลฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายก็คือฝ่ายที่ต้องการที่ให้มนุษยชาติเนี่ย มีความเท่าเทียมกันเข้าถึงสิทธิ์เท่าเท่ากันส่วนฝ่ายขวาเนี่ยก็ต้องมองดูที่ชาตินิยมนะรักษาผลประโยชน์ของชาติเอาไว้ก่อนตอนนี้รัฐบาลของอิตาลีเป็นรัฐบาลฝ่ายขวา ปีที่แล้วรัฐบาลฝ่ายขวาทำอย่างนี้ครับรัฐบาลฝ่ายขวา เพิ่ม เงินของบุคคลต่างชาติที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะครับหากจะอยู่ในอิตาลีจะต้องเสียค่า บริการสาธารณสุขคนละ สองพัน ยูโรนะครับไม่ใช่ถูกๆเลยนะ หมายความว่าใครก็ตามที่ยังไม่ได้ residency นะฮะไม่ได้ residence หรือว่าบุคคลที่พำนักถาวรในอิตาลีจะต้องเสีย สองพัน ยูโรต่อปี เนื่องจากประชาชนอิตาลีก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วในอัตราที่สูงนะครับในยุโรปเสียภาษีในอัตราที่สูงและเท่าเทียมกันเมื่อคุณเสียภาษีภาษี สูงมากและก็เท่าเทียมกันทั่วหน้านะครับไม่มีการแบ่ง คุณก็พร้อมที่จะแบ่งปันระบบสาธารณสุขโดยไม่ได้มีการเถียงกันว่าฉันจ่ายภาษีมากกว่าเธอนะเธอไม่จ่ายภาษีไม่มีนะครับ ทีนี้พอมีคนอพยพเข้ามาในประเทศมากขึ้น อิตาลีก็ปั้งเลยบอกว่างั้นคนนอกต้องเสีย สองพัน ยูโรคุณไม่เสียภาษีคุณไม่ทำ paper เอกสารผู้เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายคุณก็ต้องทำนะครับ อีกอย่างก็คือว่าอิตาลีจะเพิ่มเงินนะดูแลบุคลากรทางการแพทย์ ด้วยการเพิ่มเงิน สองพัน เนี่ยที่เก็บจากคนต่างชาติเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันมันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่า อิตาลีเนี่ยนะครับนอกจากจะแก้ปัญหาคนต่างชาติมา มาใช้ระบบสาธารณสุขด้วยการเรียกเก็บเงินแล้วเนี่ยจะเอาเงินไปช่วยบุคลากรทางแพทย์ซึ่งแบกรับรักษาคนในประเทศไม่พอต้องรักษาคนต่างชาติด้วยนะเขามองอะไรเป็นระบบอย่างนี้นะครับแล้วก็ทางการอิตาลีก็บอกว่า เราเนี่ยนะทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีปัญหางบประมาณขาดดุลมานาน จึงต้องเรียกเก็บนะจากคนต่างชาติเพราะว่าคนต่างชาติเข้ามา ร่วมระบบสาธารณสุขหมายถึงว่าเอาผลประโยชน์ของคนในประเทศไปใช้แบ่งใช้โดยไม่ได้เสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยดังนั้นก็เรียกเก็บไปเลยเพื่อแก้ปัญหาขาดดุลและเอางบประมาณนั้นอ่ะมาเลี้ยงหมอเลี้ยงพยาบาลเลี้ยงบุคลากรทางแพทย์เพิ่มให้มีกำลังใจในการทำงานไม่ต้องมานั่งบ่นในเพจอินฟลูเอนเซอร์เหมือนประเทศไทยนะครับก็ทำกันอย่างนี้ นะที่สำคัญนะผมจะชี้ให้ฟังสรุปง่ายๆคือว่าถ้าจะแก้ปัญหานี้นะครับ ระบบภาษีประเทศไทยต้องแก้หนึ่งระบบสาธารณสุขต้องชัดเจนนะครับชัดเจนยังไง คนต่างด้าวควรจะจัดระเบียบนะครับไม่ใช่ว่าข้ามมาแล้วรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเราของคนไทยโดยเฉพาะควรจะจัดพื้นที่ในฐานะที่เป็นคนต่างด้าว ก็คือผู้ลี้ภัยนะครับสมมุติว่าเข้ามาก็จัดเป็นผู้ลี้ภัยให้หมดอย่างเช่นประเทศเมียนมาหนีภัยสงครามมาหนีภาวะที่ไม่มีระบบสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีภัยนะหนีเข้ามาจัดให้อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยไม่ต้องมาเข้าที่โรงพยาบาลที่จังหวัดตากหรือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของคนไทยรักษากันแทบไม่พออยู่แล้วนะให้อยู่ในโรงพยาบาลแคมป์ อ่า asylum seeker ผู้ผู้ลี้ภัย แล้วมันก็จะได้นะ ผลประโยชน์จากองค์กรระหว่างประเทศซึ่งสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือจากเรากับเรานะครับเราเงินไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ช่วยนะแพทย์ไม่พออ่ะแพทย์อาสาจากต่างประเทศเข้ามาช่วยอาเซียนดูไทยไว้นะฮะประเทศไทยต้องแบก mainland อาเซียนคือประเทศภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นดินทั้งหมดยกเว้นมาเลเซียต้องแบกประเทศทั้งนี้ทั้งหมดอาเซียนก็ต้องช่วยประเทศไทยด้วยเพราะประเทศไทยแบกคนเดียวถามว่าพวกนี้รัฐบาลทำไหมนะครับพวกนี้เป็นโครงสร้างระดับใหญ่ ซึ่งรัฐบาลจะต้องไปทำนะไม่ใช่ว่าจู่ๆมีกระแสขึ้นมาว่าคนไทยไม่พอใจคนต่างด้าวเข้ามารัฐบาลก็เออปิดด่านไม่ให้เข้ามาและนี่ก็ถือว่าเป็นการทำลายหลักมนุษยธรรมนะครับทำลายชีวิตของผู้คนทางตรงทางอ้อมนะควรจะแก้ปัญหาเราหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้เราเราหนีเพื่อนบ้านไม่ได้ครับเราต้องหาวิธีแก้ไขนะ อีกอย่างก็คือว่า เพื่อนบ้านเนี่ยก็มีคุณูปการสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับหากปราศจากแรงงานเพื่อนบ้านแล้วเราก็จะไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้นะเราก็ต้อง อารมณ์อร่วยช่วยเหลือกันนะจัดแบ่งสรรพื้นที่การรักษาพยาบาลไปควรจะได้ประโยชน์เท่าไหร่ก็ให้แค่นั้นอย่าเอาภาษีประชาชน คนไทยนะซึ่งทำงานหนักๆแทบตายเนี่ยไปให้คนอื่นนะดูอย่างยุโรปเข้าไว้นะครับวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับมันมีมากมายขอว่าอย่าใช้อารมณ์โดยบอกว่าเราจะต้องช่วยแต่คนไทยเท่านั้นเราไม่เอาคนต่างด้าวเราจะอยู่กันเองนะอย่างนี้เป็นชาตินิยมที่ใช้ไม่ได้นะเป็นชาตินิยมใจดำนะครับเราต้องเป็นชาตินิยมที่มีคุณธรรมนะมีความรักเพื่อนมนุษย์เพราะว่าเมื่อประชาคมโลกเขาเห็นคนไทยแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเนี่ย เราก็จะถูกมองว่าเป็นประเทศที่ใจกว้างเป็นประเทศลูกพี่นะแล้วก็จะมีปากมีเสียงในเวทีโลกมากขึ้นเวลามหาอำนาจเขามาเห็นเราเขาก็จะเกรงใจนะครับเวลาประเทศเล็กประเทศน้อยเขาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกชื่นใจว่าพึ่งได้นะครับเรื่องนี้จะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับอย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับการจัดการ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยก็คือประเทศที่จัดการอะไรไม่ได้เรื่องเลยนะครับเราจะต้องจัดการให้มันได้เรื่องมีเป้าหมายในชีวิตนะคนไทยต้องมีเป้าหมายอย่างไรคนต่างด้าวคนมีเป้าหมายอย่างไรในเมืองไทยจัดการให้ถูกนะครับเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะแล้วก็พัฒนาก้าวไปด้วยกันเพราะเราอยู่ข้างเดียวกันนะครับเราไปไหนกันไม่ได้ครับ